คุณเคยเฝ้ารอบางสิ่งบางอย่างทุกวันคืนไหม ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีทางรู้เลย ว่าจะได้พบเจอกับมันเมื่อไหร่ หรือจะต้องใช้เวลารอนานแค่ไหน แต่เสียงในใจ มันก็ยังบอกให้เรารอ ผมเชื่อเสมอว่า ใครที่ได้เห็นโลมาสีชมพู แปลว่า เนื้อคู่ของคุณกำลังจะมา ผมอธิษฐานกับท้องทะเลเสมอ เมื่อไหร่นะ จะได้เจอเจ้าโลมา เมื่อไหร่นะ จะมีใครสักคนเข้ามา เป็นสายลมที่โอบกอดหัวใจผมสักที เธอมาเที่ยวที่นี่เหรอ เราชื่อชยินนะ
เราชื่อใบหยก เรามาหาข้อมูลออกแบบแอปพลิเคชันส่งอาจารย์น่ะ เราอยากทำแอปเกี่ยวกับการอนุรักษ์ทะเล แต่ว่าก็ยังไม่รู้เลยว่าจะทำยังไง จะทำแบบไหนดีอะกะว่าจะมาอยู่ที่นี่สักสองถึงสามอาทิตย์น่ะ
เราเป็นคนที่นี่นะ รู้จักที่นี่ทุกตารางนิ้วเลย ให้เราเป็นเจ้าของหัวใจ เอ้ย ให้เราเป็นไกด์ได้นะ ก่อนจะเริ่มงานอะท้องต้องอิ่มก่อน มาเริ่มต้นด้วยนี่เลย ปูเนื้อแน่นๆ หวานฉ่ำ รับรองเลยนะ ว่าอร่อยกว่าที่ใบหยกเคยกินมาเลย เอาหัวใจดวงน้อยๆ ดวงนี้เป็นประกันเลยนะ อ่ะ ลองกินแบบไม่มีน้ำจิ้มดูก่อน
อืม
อ่ะ ทีนี้ลองกินแบบมีน้ำจิ้มดู
ทำไมเนื้อปูที่นี่ถึงได้หวานฉ่ำแล้วก็อร่อยขนาดเนี้ย
แน่นอนดิ ก็เพราะว่าเราแกะมันด้วยใจยังไงล่ะ <laughs>
ยัง ยังเล่นไม่เลิกอีกเนาะ
ก็ที่นี่อ่ะเป็นทะเลน้ำลึก เนื้อปูอ่ะเลยมีรสชาติดีมากๆเลยนะ
อืม
แถมชุมชนของเราอ่ะยังมีธนาคารปูด้วยนะ เธออยากลองไปดูไหมอ่ะ หรือว่าเธออยากจะลองเข้ามาเล่นในหัวใจเราก่อน เพราะว่ามันยังไม่มีใครเอาหัวใจมาฝากไว้เลยนะ ชาวประมงที่นี่อ่ะถ้าเจอปูไข่นอกกระดอง เขาจะไม่นำไปกินหรือว่านำไปขายนะ เรือทุกลำที่เจออ่ะก็จะนำแม่ปูมาไว้ที่ธนาคารปู แล้วก็มาวางไข่ไว้ที่นี่ พอลูกปูโตปุ๊บแข็งแรงก็จะนำกลับคืนสู่ทะเล
อืม ถ้าเกิดว่าเรากินแม่ปูไข่นอกกระดองไปลูกปูพวกนี้ก็คงไม่ได้เกิดเลยสินะโหดูสิตัวเล็กเท่าเม็ดฝุ่นเองอะแต่เมื่อกี้แบบรู้สึกผิดเลยอะกินปูไปตั้งเยอะอะ
แม่ปูตัวหนึ่งมีไข่สามแสนถึงเจ็ดแสนฟองเชียวนะลูก เพราะฉะนั้นลุงจึงต้องอนุรักษ์ไว้เพื่อให้ลูกหลานกินไปนานๆไงลูก
อืม
ไหมไม่ต้องรู้สึกผิดอะไรเลย กินได้ก็ปล่อยได้
ผมไม่รู้ว่าความสุขและรอยยิ้มบนใบหน้าเธอมันหายไปไหน คนเราทุกคนก็คงมีแผลในใจที่อยากซ่อนเอาไว้ ผมจะทำทุกสิ่ง ทำทุกๆอย่างเพื่อให้เธอยิ้มให้ผมสักครั้งก็ยังดี
กัปตันนะครับก็พยายามที่จะเดินเรือนะครับ แต่ว่าเรือมันไม่อยากดูอะไร ลิง โอ้โหว่ายน้ำมาเลยอะมาแล้วโอ้เกาะเป็ดนะครับ
คุณเคยได้ยินทฤษฎี ยี่สิบเอ็ด วันไหม มันเป็นทฤษฎีความรักทฤษฎีหนึ่ง ที่เขาว่ากันว่า ถ้าเราจะจีบใคร ให้ใช้เวลาจีบเขาไปเรื่อยๆ จนครบ ยี่สิบเอ็ด วัน แล้ววันที่ ยี่สิบสอง เขาจะรักเราเอง มันจะเป็นจริงตามที่เขาว่ามาไหมนะ
นี่ลองชิมนี่ดูใบหยก
เอ้ย ทำไมนายสั่งกาแฟใส่พริกมาให้เราเนี่ย
นี่เป็น signature ของที่นี่เลยนะ นี่
อืม
ลองชิมดู
ไหนลองดูดิ แปลกอ่ะ เราชิม
ชีวิตผมมันมีแต่ติดลบ อยากมีคนมาช่วยสมทบ เจอคนถูกใจเขาก็เอาแต่เลี่ยงหลบ
มากินปิ้งงบ มากินปิ้งงบ
ตัวผมก็ยังไม่มีใครคบ ดวงความรักมันช่างบัดซบ
มากินปิ้งงบ มากินปิ้งงบ
ตรงไหล่มันยังไม่มีใครซบ ได้แต่หวังว่าเธอจะเป็นรักแรกพบ
มากินปิ้งงบ มากินปิ้งงบ
ย่อ
โยก
ในใจของเธอ มันเต็มไปด้วยสีอะไรกันนะ ทำไมเธอถึงดูไม่ค่อยมีความสุขเลย ถ้าเราสามารถระบายสีลงไปในใจได้ เหมือนที่ระบายลงไปในผ้าบาติก ก็คงจะดี ผมไม่รู้ว่าเธอเจอเรื่องอะไรมา ถึงทำให้เธอยิ้มยากขนาดนี้ ถ้าผมทำได้ ผมอยากจะย้อมสีในใจของเธอ ให้กลับมาสดใส เหมือนสีเสื้อมัดย้อม ฝีมือของคุณป้าดำผมแทบจะยกคนทั้งหมู่บ้านมาช่วยจีบแล้ว แต่เธอก็ยังไม่ใจอ่อนให้ผมแม้แต่นิดเดียวเลย ดูสิว่า ผมยกวงหางเครื่องของเด็กๆที่บางเสร่ ที่คุณป้าหางเครื่องรุ่นแรก ที่ท่านเต้นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบหก ได้ถ่ายทอดความรู้การเต้นให้น้องๆ ได้ร่วมกันอนุรักษ์สืบสานเอกลักษณ์วงหางเครื่องบางเสร่ ที่มีกลิ่นอายของการเต้นจังหวะลีลาศ ที่มีเสน่ห์ไม่เหมือนใครผสมอยู่ ดูสิ ว่าเธอจะยังใจแข็งต่อไปได้อีกนานแค่ไหนกัน
เลิกเล่นแบบนี้ได้แล้ว เร็วถ่ายรูปให้เราหน่อย
ผมจีบเธอมาจะครบ ยี่สิบเอ็ด วันแล้ว แต่ไม่รู้ทำไม เธอถึงไม่เปิดใจรับผมเข้าไปเลย ผมชักจะท้อแล้วล่ะสิ หรือไอ้ที่ที่เขาบอกมา ว่ากฎ ยี่สิบเอ็ด วัน มันไม่เคยมีอยู่จริง คุณลุงเสียงปราชญ์ชาวบ้าน ท่านเป็นที่เคารพนับถือของทุกๆคนในชุมชน เสียงไวโอลินที่คุณลุงกำลังเล่นให้เราฟังอยู่ตอนนี้ จะช่วยบรรเทาความเศร้า ในใจของเธอ ได้บ้างไหมนะ คุณปู่ต้นยางร้อยปีครับ ถ้าปาฏิหาริย์นั้นมีอยู่จริง ผมขออธิษฐานด้วยหัวใจ ถ้าเธอมีใจให้ผมอยู่บ้าง ได้โปรด ให้เธอหันกลับมาหาผมที ผมยังพอมีหวังอยู่ จริงๆใช่ไหมครับ
ไม่น่าเชื่อเลยเนาะว่าที่นี่จะอยู่ห่างจากตัวเมืองพัทยาแค่นิดเดียว แต่ว่าผู้คนที่นี่ก็ยังรักษาหาดทรายที่เงียบสงบ คงไว้ซึ่งธรรมชาติที่สวยงาม แบบไม่ต้องปรุงแต่งอะไรเลยไว้ได้ดีขนาดนี้
ไปปูกัน
ปะเอาดิ โอ้ระวังนะ
เลย เย้ บาย
เรารู้แล้วนะว่าเราจะออกแบบ ยู เอ็กซ์ Design ส่งอาจารย์ยังไง เราว่าเราจะทำแอปพลิเคชันสำหรับคนที่ไม่มีเวลามาทะเล แต่ว่าก็สามารถได้รับความสุขแบบที่เราเป็นได้ เพียงแค่คลิกเดียวจากปลายนิ้วของพวกเขา ก็สามารถปล่อยเจ้าปูน้อยลงทะเลได้แหละ แบบที่ชยินเคยบอกว่าไง กินได้ก็ปล่อยได้
กินได้ ก็ปล่อยได้ <laughs>
พรุ่งนี้เราต้องกลับแล้วนะ ขอบคุณชยินมากๆนะ ถ้าไม่ได้นาย เราก็ไม่รู้จะเอาอะไรไปส่งอาจารย์น่ะ
แล้วพอกลับไป ใบหยกจะกลับมาที่นี่อีกหรือเปล่า ตอบเราหน่อยดิ เธอจะกลับมาที่นี่อีกไหม อยู่บางเสร่มาตั้งหลายวัน ไม่หลงรักคนบางเสร่บ้างสักนิดเลยเหรอ
หลงตั้งแต่ปูคำแรกเรา
คีนูรีฟเคยพูดไว้ว่า ถ้าคุณทำให้ผู้หญิงหัวเราะได้ คุณจะได้เห็นสิ่งที่สวยงามที่สุดบนโลกใบนี้ ผมเพิ่งเข้าใจมันวันนี้นี่เอง
เฮเลน เคลเลอร์เคยพูดไว้ว่า เมื่อประตูแห่งความสุขบานหนึ่งปิดลง ประตูบานอื่นก็จะเปิดออก แต่เรามักจะเฝ้ามองแต่ประตูบานที่ปิดลงไป โดยไม่สนใจเลยว่ามีประตูบานอื่นเปิดรอเราอยู่ เพิ่งจะเข้าใจมัน ก็วันนี้นี่เอง ถึงแม้เรื่องราวบางอย่างที่อยู่ในใจ มันจะทำให้เรายังยิ้มออกมาให้ใครเห็นไม่ไหว แต่ความน่ารักอบอุ่นของทุกๆคนที่บางเสร่ทำให้รอยยิ้มก่อตัวขึ้นในใจ มันยิ้มอยู่ข้างใน ที่หัวใจเราเปิดรับความสุขอีกครั้งได้ เพราะนายเลยนะ ชยิน ไม่ว่านายจะพยายามปล่อยมุก แล้วมันแป๊กขนาดไหน แต่รู้อะไรไหม เรามองเห็นความน่ารักเต็มไปหมดเลย แต่บ้าเอ้ย
สายลมพัดผ่านมา เวลาก็เปลี่ยนผัน บางทีมีบางวัน คิดถึงใครบางคน อยากชวนใครคนนั้น ไปให้ใจรื่นรมสอหาบ้านชุมชน ผู้คนและเรื่องราว
เป็นคนระยอง เป็นสะใภ้บางเสร่ค่ะ
อยากไปให้พ้นจากความวกวนสับสนวุ่นวาย
เป็นคนบางปะกงและก็ได้มาเป็นเขยบางเสร่
มุ่ง ไปเมืองชนให้เราปะปน
Bonjour, je suis français. J'habite Ban-Salé, le lac Ban-Salé.
ไปกับผืนทราย
Ok.
ไม่ลองไม่รู้
Bye bye.
ลองดูไหมบางเสร่
เป็นคนพิโลกค่ะ อยากเป็นสะใภ้บางเสร่เพราะหลงรักบางเสร่ค่ะ
สัตหีบใกล้ชิดทะเล แผ่นดินที่มีเสน่ห์
เป็นสะใภ้บางเสร่ค่ะ เป็นคนหลังสวนชุมพรค่ะ ต้องมนต์เสน่ห์บางเสร่ค่ะ
บางเสร่ไม่ใช่ขี้เร แต่มีเสน่ห์น่ารักน่าชม ดื่มกินเอนนอนไกวเปล ลมทะเลกับแกล้มแสงดาว